แต่พอท่านเอาตามกำหนดไทม์ไลน์นี้คุณผู้ชมคะถ้าบิน 14 มีนาคมนะคะ
ครับ
ด้วยเครื่องบินส่วนตัวแต่ความเป็นห่วงเป็นใยมันตามมาจริงๆค่ะเพราะปฏิเสธไม่ได้พูดถึงจังหวัดเชียงใหม่นอกจากโอ้โหเป็นเมืองน่าอยู่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญใช่ไหมคะแต่สถานการณ์ปัจจุบันมันฝุ่นพิษ
ครับ
PM 2.5 รัฐบาลไหนผ่านมาก็แก้ไม่ได้สักทีละค่ะก็ต้องยอมรับความจริงนะคะไฟป่าเอ่ยควันพิษหมอกควันฝุ่น PM 2.5 จะแก้กันยังไงล่ะเพราะล่าสุดค่ะมีรายงานเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยที่ศูนย์บัญชาการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีการรายงานจุดความร้อนเนี่ยมากกว่า 200 จุดคุณผู้ชมอยู่ที่ 227 จุดค่ะกระจาย 16 อำเภอจากทั้งอำเภอเมืองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงไปกันหมดเลยค่ะถ้าดูตามนี้นะคะพบมากที่สุดในพื้นที่อำเภอเชียงดาวถึง 54 จุดรองลงมาสันทราย 29 จุดแม่แตงอีก 29 จุดนะคะขณะที่คุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่เช้าที่ผ่านมาปรากฏว่าแดงเถือกทุกอำเภอไม่แนะนำให้ออกมาจากพื้นที่ในร่มหรือว่าออกมากลางแจ้งกิจการต่างๆต้องงดไปก่อนค่ะขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะวิกฤตขนาดไหนฝุ่น PM 2.5 ของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วิกฤตขนาดที่เว็บไซต์ IQAir นะคะที่จัดอันดับเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายที่ผ่านมาโอ้โหจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะค่าฝุ่นพิษพุ่งไป 219 นะคะมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรงอันนี้เอามาฝากมาเตือนกันไม่ว่าจะเป็นใครจะลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ต้องแก้ปัญหาให้ได้นะคะโดยเฉพาะรัฐบาลเพื่อไทยที่พี่น้องชาวเชียงใหม่เขาฝากความหวังไว้อย่างยิ่งค่ะ
ฮะ ก็เห็นวันนี้ช่วงบ่ายๆมั้งฮะน่าจะสสจ.เชียงใหม่เองเขาก็ลงพื้นที่นะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปแจกหน้ากาก
ค่ะ
N95 นะครับคือเพราะว่าพอกันฝุ่น PM มันต้องเป็นหน้ากากที่ได้มาตรฐานด้วยนะครับก็บอกว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและ
ค่ะ
10.5 เรื่องจุดความร้อนการเผาป่าก็พยายามที่จะมีนโยบายออกมาในการควบคุมดูแลนะครับไม่อย่างนั้นมันกระทบสุขภาพหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
เพราะเอาจริงก่อนที่ท่านนายกบินไปออสเตรเลียท่านก็ประกาศไว้ว่าเดี๋ยวกลับมาจะขึ้นเหนือไปเชียงใหม่
ฮะ ใช่ก็ประกาศแล้วก็เดี๋ยวก็มีการแก้ปัญหาด้วยเนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้ครับหมอกควันเป็นอุปสรรคมี
พูดถึงไฟป่าเนี่ยแหละ
PM 2.5 มีการเผาไหม้ป่าเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตกับสุขภาพประชาชนนายกก็สั่งเลยฮะทั้งพลเรือนทั้งกองทัพให้ช่วยกันดับไฟป่านะครับตรึงกำลังป้องกันไม่ให้ไฟมันลุกลามแล้วประชาชนอันนี้ขอป้องกันฝุ่นพิษ
ค่ะ
PM 2.5 หลักๆเลยก็คือถ้ามีหน้ากากก็ใส่ถ้าไม่มีก็พยายามอย่าไปอยู่กลางแจ้งนะครับถ้ามีอาการเกินอะไรก็ไปหาหมอเลยนะฮะอย่ารั้งรอเด็ดขาดแล้วเดี๋ยว 16 มีนาคมหลังจากนายกกลับจากเยือนยุโรปก็จะลงติดตามสถานการณ์แก้ปัญหาด้วยตัวเองเลยนะฮะก็จะไป ดูงานภาคส่วนที่ปฏิบัติการดูแลป้องกันแล้วก็ดับไฟด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ท่านก็ให้ความสำคัญเยอะทีเดียวฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะ